ตอนนั้นอ่ะข้าขอโทษพวกเองนะที่ข้าไปยังไก่พวกเอง
เฮ้ย ไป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  ขอกินหน่อยนะถ้าข้ามีเดี๋ยวข้าจะมาเลี้ยงพวกเอง ไว้มีอ่ะข้าจะมาเลี้ยงพวกเองละกัน
ตอนนั้นอ่ะข้าขอโทษพวกเองนะที่ข้าไปยังไก่พวกเองแต่ตอนเนี้ย ข้ามีละเดี๋ยวข้าจะเลี้ยงพวกเองเอง
ข้ามาใช้หนี้พวกเองแล้วนะ
เหมือนเราตอนเด็กๆเลย หิวไหมน้อง
หิวค่ะ
อ่ะ พี่ให้
ขอบคุณค่ะ
น้องอ่ะ เหมือนพี่ตอนเด็กๆเลย
ค่ะ
อ่ะ พี่ให้ เก็บเอาไว้ซื้ออะไรกินนะ
ขอบคุณค่ะพี่
หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้น จนทำให้หนูเปลี่ยนชีวิต หนูสัญญาว่าถ้าหนูเจอคนที่ด้อยโอกาส หนูจะให้เหมือนที่พี่ให้หนู
ผมเชื่อว่าการให้มันไม่มีวันสิ้นสุด มันจะส่งต่อกันไปเรื่อยๆ อย่าลืมช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสด้วยนะครับ
ไปแล้ว
หนูขออะไร
ไปนะ
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้น โอ๊ย เอาไหม
ไปนะ
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู เอ้ย ให้เงินหนูในวันนั้น
ยิ้ม
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้น จนเปลี่ยนชีวิตหนู หนูสัญญาว่า โอ๊ย
ไปแล้วนะ
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้น จนทำให้หนูเปลี่ยนชีวิต ใช่ถูกปะ
ไม่ผิดเอ้ยไม่ถูกไปแล้วนะ
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้น จนเปลี่ยนชีวิตหนู หนูสัญญาว่าถ้าเกิดว่า
ไปแล้ว
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงิน เอ้ย ถูกแล้วนี่หว่า
ไปแล้ว
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้น จนเปลี่ยนชีวิตหนู ถูกปะ
ถูก
โอ้
ไป
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้น จนทำเปลี่ยน โอ๊ยจนเปลี่ยนชีวิตหนู
ไปนะ
หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้นจนเปลี่ยนชีวิตหนู หนูสัญญาว่าสัญญาหนูพูดไม่ชัดอะเอาไหม
อะไรนะ
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้เงินหนูในวันนั้นจนเปลี่ยนชีวิตหนู หนูสัญญาว่า